กลับมาพบกันอีกครั้งในวันนี้ เรามีเรื่องเล่าหรือตำนานแบบไหนมานำเสนอ เชิญมารับชมกันได้เลยครับ เพื่อนๆช่วยกดติดตาม กดไลค์และกดแชร์ให้ด้วยนะครับ เพื่อให้ทีมงานมีกำลังใจทำคลิปต่อไป ขอบคุณมากครับ
พระสมเด็จพิมพ์คะแนนจิ๋ววัดประสาทบุญญาวาสปีพุทธศักราช 2506 พระสมเด็จพิมพ์คะแนนจิ๋ววัดประสาทบุญญาวาสเป็นพระเครื่องเนื้อผง มีลักษณะสี่เหลี่ยม ด้านหน้าเป็นรูปพระพุทธเจ้า นั่งขัดสมาธิบนฐานสามชั้น อยู่ภายในกรอบซุ้มของพระเครื่อง ด้านหลังจะเรียบหรือมีรอยปราดด้วยไม้ พระเครื่องที่เรียกว่าพิมพ์คะแนน สาเหตุมาจากการเป็นพระเครื่อง ที่เอาไว้ใช้นับจำนวนพระเครื่องที่สร้าง โดยจะใช้การนับอย่างไรแล้วแต่จะกำหนด เช่นเมื่อสร้างพระเครื่องครบ100 องค์ จะสร้างพระพิมพ์คะแนน1 องค์เป็นต้น พระสมเด็จพิมพ์คะแนนจิ๋ววัดประสาทบุญญาวาสเป็นพระเครื่องที่เหมาะสำหรับเด็กและผู้หญิงตัวเล็ก เพราะเป็นพระเครื่องมีขนาดที่เล็กมาก พุทธคุณเด่นด้านนิรันตราย แคล้วคลาด ป้องกันภัย กันอาถรรพ์และสิ่งไม่ดีทั้งปวง ด้วยการจัดสร้างพระเครื่องที่มีเจตนาที่ดี สร้างขึ้นเพื่อแจกจ่ายให้กับผู้คน ที่มาร่วมทำบุญช่วยบูรณะวัดประสาทบุญญาวาส มวลสารที่ใช้ในการจัดสร้างพระเครื่อง เป็นของศักดิ์สิทธิ์และของทนสิทธิ์ทั่วประเทศ อีกทั้งยังมีผงมวลสารที่พระเกจิอาจารย์ต่างๆ มอบให้เพื่อร่วมทำบุญกุศลครั้งใหญ่ในงานนี้ พิธีปลุกเสกพระเครื่องก็มีพระเกจิอาจารย์ ที่ทรงพุทธาคมทั่วประเทศไทยมาร่วมนั่งปรกปลุกเสกอีกด้วย จัดเป็นพระเครื่องที่มีพุทธคุณสูงองค์หนึ่งของประเทศไทย
วัดประสาทบุญญาวาสสร้างขึ้นประมาณปีพุทธศักราช 2376 ได้รับวิสุงคามสีมา เมื่อปีพุทธศักราช 2379 ขณะนั้นชื่อวัดคลองสามแสน เพราะอยู่ใกล้คลองสามแสน ปัจจุบันเรียกคลองสามเสน ต่อมาได้เปลี่ยนชื่อเป็นวัดขวิด เพราะมีต้นมะขวิดอยู่ด้านข้างพระอุโบสถ เมื่อปีพุทธศักราช 2498 วัดประสาทบุญญาวาสเกิดไฟไหม้ครั้งใหญ่ เสนาสนะและพระอุโบสถโดนไฟไหม้เสียหายเป็นอย่างมาก เจ้าอาวาสในขณะนั้นคือพระครูสมุอัมพลพลวัฒโน ได้มีความคิดที่จะสร้างพระอุโบสถใหม่ขึ้นแทนที่ ซึ่งความคิดนี้ได้มีความเกี่ยวข้องกับหลวงปู่ทวด กล่าวคือ ในคืนหนึ่งพระอาจารย์ทิมเจ้าอาวาสวัดช้างให้ ได้นิมิตถึงหลวงปู่ทวด ท่านให้ไปช่วยบูรณะวัดที่กรุงเทพที่ถูกไฟไหม้เสียหาย พระอาจารย์ทิมจึงได้เดินทางเข้ากรุงเทพเพื่อสืบข่าว และพิสูจน์ว่านิมิตดังกล่าวเป็นจริงหรือไม่ โดยได้เดินทางเข้าพักที่วัดเอี่ยมวรนุช และได้รับการยืนยันว่ามีวัดที่ชื่อวัดประสาทบุญญาวาสเกิดไฟไม่เสียหายจริง วันรุ่งขึ้นพระอาจารย์ทิมจึงเดินทางไปที่วัดประสาทบุญญาวาส เพื่อปรึกษาหารือกับพระครูสมุอัมพล ในการบูรณะพระอุโบสถวัดประสาทบุญญาวาสขึ้นมาใหม่อีกครั้ง โดยท่านทั้งสองรูปมีความคิดเห็นตรงกัน ที่จะสร้างวัตถุมงคลขึ้น เพื่อเป็นของที่ระลึกให้แก่ผู้คนที่มาร่วมทำบุญบูรณะวัดในครั้งนี้ จึงได้แบ่งงานกันทำเรื่องไปรวบรวมมวลสารศักดิ์สิทธิ์และนิมนต์พระเกจิอาจารย์ที่พอจะนิมนต์มาได้ในขณะนั้น การสร้างพระเครื่องในครั้งนี้ ท่านเจ้าอาวาสได้พยายามส่อหาผงวิเศษจากพระคณาจารย์และเกจิอาจารย์ต่างๆ รวมทั้งชิ้นส่วนพระเครื่อง พระกรุเก่าๆที่ชำรุดแตกหัก ที่สำคัญที่สุดคือชิ้นส่วนของพระสมเด็จบางขุนพรหมกรุใหม่ ที่ทางวัดได้ทำการเปิดกรุเมื่อปีพุทธศักราช 2500 โดยพระครูบริหารคุณวัฒน์เจ้าอาวาสวัดใหม่อมตรสในขณะนั้น ท่านได้มอบพระสมเด็จบางขุนพรหมที่ชำรุดแตกหักมาให้จำนวนมากหลายลัง เพื่อใช้เป็นส่วนผสมในการสร้างพระเครื่อง พระเครื่องทุกพิมพ์ที่สร้างขึ้น จึงมีมวลสารของพระสมเด็จบางขุนพรหมผสมอยู่ตามสัดส่วนในการผสมมวลสารแต่ละครั้ง พระอาจารย์ทิมเจ้าอาวาสวัดช้างให้ ได้นำพระเครื่องหลวงปู่ทวด รุ่นหลังตัวหนังสือ ปีพุทธศักราช 2505 มอบให้กับวัดประสาทบุญญาวาสเพื่อถอดพิมพ์เป็นแม่พิมพ์พระเครื่อง พร้อมมอบมวลสารศักดิ์สิทธิ์ต่างๆให้ เช่น ว่านศักดิ์สิทธิ์ แร่มงคล ดินกากยายักษ์ ที่เป็นมวลสารในการสร้างพระเครื่อง หลวงปู่ทวดวัดช้างให้ รุ่นแรก ปีพุทธศักราช 2497 เพื่อใช้เป็นส่วนผสมในการสร้างพระเครื่องในครั้งนี้ด้วย อีกทั้งยังมีมวลสารมงคลอื่นๆของพระเกจิอาจารย์ชื่อดังมากมายทั่วประเทศ นำมาบทรวมกันเพื่อสร้างเป็นพระเครื่องวัดประสาทบุญญาวาส โดยมวลสารศักดิ์สิทธิ์ต่างๆมีตัวอย่างเช่น ผงแตกหักพระครูเก่าแก่ของลำพูน ผงมวลสารการสร้างพระเครื่อง พิธี 25 พุทธศตวรรษ ผงมวลสารการสร้างพระเครื่องวัดไร่ขิง ผงมวลสารการสร้างพระเครื่องหลวงพ่อสดวัดปากน้ำภาษีเจริญ ผงมวลสารหลวงพ่อแทนวัดธรรมเสน ผงมวลสารหลวงพ่อถิน วัดป่าเลไล ผงมวลสารหลวงพ่อเทียมวัดกษัตราธิราช ผงมวลสารพระว่านจำปาสัก ชนวนหล่อพระกริ่งอาจารย์สวัยวัดราชนัดดา พิธีกรรมปลุกเสกพระเครื่องวัดประสาทบุญญาวาส มีการจัดพิธีอย่างยิ่งใหญ่ พระคณาจารย์ที่นิมนต์มาร่วมปลุกเสก ในพิธีพุทธาภิเษกวันที่ 6 ถึงวันที่ 9 มีนาคมปีพุทธศักราช 2506 มีพระคณาจารย์เข้าร่วมพิธีปลุกเสกมากมายถึง 234 รูป ทำให้นั่งปลุกเสกอยู่ภายในพระอุโบสถไม่หมด ต้องให้นั่งอยู่ภายนอกพระอุโบสถ ทำการโยงสายสิญจน์ออกมาภายนอก พระเกจิอาจารย์ที่มีพุทธาคมแก่กล้าในสมัยนั้นถูกนิมนต์มาร่วมพิธีเกือบทั้งหมด พิธีในครั้งนั้นจัดเป็นพิธีปลุกเสกวัตถุมงคลที่ศักดิ์สิทธิ์และยิ่งใหญ่ที่สุด ต่อจากพิธีปลุกเสกพระเครื่อง 25 พุทธศตวรรษ รายนามพระคณาจารย์ที่เข้าร่วมพิธีปลุกเสกพระเครื่องวัดประสาทบุญญาวาสมีดังนี้ พระอาจารย์ทิมวัดช้างให้ จังหวัดปัตตานี หลวงพ่อเมียนวัดโพกบเจา จังหวัดอยุธยา หลวงพ่อน้อยวัดธรรมศาลา จังหวัดนครปฐม หลวงพ่อพรหมวัดขนอนเหนือ จังหวัดอยุธยา หลวงปู่โตวัดประดู่ชิมพลี จังหวัดกรุงเทพ หลวงพ่อออดวัดบ้านช้าง จังหวัดอยุธยา หลวงปู่นาควัดระฆังโคสิตาราม จังหวัดกรุงเทพ หลวงพ่อเริ่ม วัดจุกเชอ จังหวัดชลบุรี หลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอม จังหวัดนครปฐม หลวงพ่อแต้มวัดพระลอย จังหวัดสุพรรณบุรี หลวงพ่อกวยวัดโคสิตาราม จังหวัดชัยนาท หลวงพ่อครื้นวัดสังโฆสิตาราม จังหวัดสุพรรณบุรี หลวงปู่ดู่วัดสแก จังหวัดอยุธยา หลวงปู่เทียนวัดโบสถ์ จังหวัดปทุมธานี หลวงปู่ศรีวัดสแก จังหวัดอยุธยา หลวงพ่อเนื่องวัดจุฬามณี จังหวัดสมุทรสงคราม หลวงพ่อกี่วัดหูช้าง จังหวัดนนทบุรี หลวงปู่ใจวัดเสด็จ จังหวัดสมุทรสงคราม หลวงพ่อเส่งวัดกัลยาณมิตร จังหวัดกรุงเทพ หลวงพ่อพรหมวัดบิง จังหวัดโคราช หลวงพ่อทูลวัดโพนิมิตร จังหวัดกรุงเทพ หลวงพ่อพรหมวัดช่องแค จังหวัดนครสวรรค์ หลวงพ่อมุ้ยวัดดอนไร่ จังหวัดสุพรรณบุรี หลวงปู่เพิ่มวัดกลางบางแก้ว จังหวัดนครปฐม หลวงพ่อถิน วัดป่าเลไล จังหวัดสุพรรณบุรี หลวงพ่อผลวัดเทียนดัด จังหวัดนครปฐม หลวงพ่อทบวัดชนแดน จังหวัดเพชรบูรณ์ หลวงปู่เหรียญวัดบางระหง จังหวัดนนทบุรี หลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอก จังหวัดอยุธยา หลวงพ่อทองอยู่วัดท่าเสา จังหวัดสมุทรสาคร หลวงพ่อสุดวัดกาหลง จังหวัดสมุทรสาคร หลวงพ่อเหมือนวัดกำแพง จังหวัดชลบุรี หลวงพ่อเต๋คงทองวัดสามงาม จังหวัดนครปฐม หลวงพ่อนินวัดคอนบุรี จังหวัดโคราช เจ้าคุณผลวัดหนัง จังหวัดกรุงเทพ พ่อท่านคล้ายวัดสวนขัน จังหวัดนครศรีธรรมราช หลวงพ่อหวน วัดพิกุล จังหวัดกรุงเทพ หลวงพ่อโอน วัดโคกเดือ จังหวัดนครสวรรค์ หลวงพ่ออั้นวัดพระญาติ จังหวัดอยุธยา หลวงพ่อน้อยวัดหนองโพ จังหวัดนครสวรรค์ หลวงพ่อแพรวัดพิกุลทอง จังหวัดสิงห์บุรี หลวงพ่อบุญมีวัดเขาสมอคอน จังหวัดลพบุรี หลวงพ่อคง วัดวังสับพรส จังหวัดจันทบุรี หลวงปู่ทิม วัดระหารไร่ จังหวัดระยอง หลวงพ่อหน่ายวัดบ้านแจ้ง จังหวัดอยุธยา หลวงปู่เขียว วัดหลงบน จังหวัดนครศรีธรรมราช หลวงพ่อจวนวัดหนองสุ่ม จังหวัดสิงห์บุรี หลวงพ่อดิดวัดปากสระ จังหวัดพัทลุง หลวงพ่อทองอยู่วัดใหม่หนองพระองค์ จังหวัดสมุทรสาคร หลวงพ่อแดง วัดเขาบันไดอิฐ จังหวัดเพชรบุรี หลวงพ่อแก้ววัดช่องลม จังหวัดสมุทรสาคร อาจารย์นำวัดดอนศาลา จังหวัดพัทลุง หลวงปู่ทูบวัดแคนางเลิ้ง จังหวัดกรุงเทพ พ่อท่านแดง วัดศรีมหาโพธิ์ จังหวัดปัตตานี หลวงปู่บุตรดาวัดกลางชูศรี จังหวัดสิงห์บุรี หลวงพ่อกันวัดเขาแก้ว จังหวัดนครสวรรค์ หลวงพ่อโดวัดนามาตูม จังหวัดชลบุรี หลวงปู่หินวัดระฆังโคสิตาราม จังหวัดกรุงเทพ หลวงปู่เฮียงวัดป่าอรัญญิกาวาส จังหวัดชลบุรี หลวงพ่อแช่ม วัดนวลนรดิศ จังหวัดกรุงเทพ หลวงพ่อมิ่งวัดกกบางขุนเทียน จังหวัดกรุงเทพ หลวงพ่อชื้นวัดยานเสน จังหวัดอยุธยา หลวงพ่ออินวัดโบสถ์จังหวัดราชบุรี หลวงพ่อแจ่มวัดวังแดงเหนือ จังหวัดอยุธยา พระอาจารย์สวัยวัดราชนัดดา จังหวัดกรุงเทพ หลวงพ่อโบ้ยวัดมะนาว จังหวัดสุพรรณบุรี หลวงพ่อทองสุขวัดสะพานสูง จังหวัดนนทบุรี หลวงพ่อยิ้มวัดเจ้าเจ็ด จังหวัดอยุธยา หลวงพ่อแดงวัดทุ่งคอก จังหวัดสุพรรณบุรี จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ ในคลิปต่อไป ทางเราจะนำเสนอเรื่องอะไรอย่าลืมกลับมารับชมกันใหม่นะครับ เพื่อนๆอย่าลืมกดติดตามและกดปุ่มกระดิ่งให้แจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดคลิปมาใหม่จากทางเรานะครับ